อ๋ออลิซ่า รถมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ เออ เออโอ้ยระวังลื่น อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง อลิสอย่าวิ่งค่อยๆเดิน เออ เอาสาดกันอยู่กับคุณยายสองคนบ่มีไผให้สาด <laughs> เดี๋ยวใช่ รถมาแล้ว โอ้ยสาดกันเองนี่เออจะจอบสาดแต่คุณยาย ไปจอบสาดแต่คุณยายอลิสนี่ โอ้ ม่วนหลาย เดี๋ยวไข่มาเดี๋ยวแมงหาเงินไปปัวเหรอเด้อ
โอ้ย ได้บ่ได้
โอ้ <laughs> ลากมาอีกไหมมันมันแดดร้อนนุช นุช
เห็นเอาอะไรมันย่องเห็นเห็นคุณ
ลากกระมังมาอีกไหม
ยายว่าบ่ได้ เฮ้ย
หัวเทียบรุ่นแล้วสองหัวใจเกิดรุ่นคนดัก